สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ตอนเนี้ยกำลังเสียใจ เสียความรู้สึก คือไม่ว่าจะมีรักกี่ครั้ง ก็ไม่ได้สมหวังกับเขาสักครั้ง ปรารถนาที่จะมีรักดีๆ ปรารถนาที่จะมีความรักที่สมหวัง แต่ก็ไม่วาย โดนใครเขาย่ำยีความรู้สึกย่ำยีหัวใจ เพื่อนๆเนี่ย จะได้รับการเยียวยา จะได้รับความรัก จากคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเป็นกิ๊กเกิ๊กทำนองนั้น จากคนเจ้าชู้ เขาจะมาให้ความยุติธรรมกับเพื่อนๆ เขาจะมาให้ความเป็นธรรมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก่อนที่เพื่อนๆกับเขาจะจบกันไปหรือยังไม่ได้จบ มันมีความไม่ชัดเจน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เสมือนกับว่า ในจริงมีเท็จในเท็จมีจริงลวงหลอกหลอกลวง ไม่รู้จริงไม่รู้ปลอม ไม่รู้ยังไงคลุมเครืออยู่ได้ เดี๋ยวคนนั้นก็เข้ามา เดี๋ยวคนนี้ก็ออกไป มีแต่เรื่องที่ทำให้ไม่สบายอกไม่สบายใจ ทั้งๆเพื่อนๆเนี่ย มีความรักจริงใจต่อเขา แต่ใครคนนั้น คนที่ข้างนอกเนี่ย แข็ง เหมือนจะดูแบบแข็งแกร่ง แต่ข้างในอ่อนปวกเปียก ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเนี่ยหลับๆตื่นๆกลางค่ำกลางคืนหรือจะเป็นเขา มันไม่ได้ว่าคิดหนักคิดมากอะไรถึงขนาดนั้น แต่มันเป็นลักษณะของการที่มันวนเวียนซ้ำๆ มันอยู่ในภาพจำ มันอยู่ในโสตประสาทอ่ะ มันไม่สามารถที่จะตัดเรื่องราวต่างๆออกไปได้ ไม่สามารถตัดบุคคลคนนั้นออกไปได้ แล้วเขาก็ไม่ได้สามารถตัดเพื่อนๆออกมาได้ ออกไปจากหัวเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะทำให้การที่มันเคยเป็นเหมือนการดูถูกดูแคลนความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ย เหมือนการด้อยค่าของเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆทุ่มเทให้กับเขาไปจะทำให้มันดีกว่าเดิม เพราะว่าเขารัก ถามว่าเขาสามารถที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์เดิมๆของเขาได้ไหม หรือเปลี่ยนแปลงไปเลยได้ไหม จากที่เขาต้องแบบเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็ให้ตัดไปเลยเนี่ย ยังไม่ได้หรอก เขาก็เป็นคนที่ช่างจะบริหารเสน่ห์อยู่อย่างเงี้ย แต่เขารู้ว่าเพื่อนๆไม่เอาไง เพื่อนๆไม่เอา เพื่อนๆไม่เด็ดขาด ต่อให้รักมากแค่ไหน เพื่อนๆก็คือ ฉันไม่ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งมันต้องเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควรด้วยเท่านั้น เพื่อนๆก็มีเสน่ห์ไม่แพ้เขา เพื่อนๆก็มีความเก่งกาจเฉลียวฉลาด ประสบการณ์ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าเขา ถึงแม้จะย่อหย่อนไปกว่ากัน แต่มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตคนเกิดก่อนเกิดหลัง การสั่งสมประสบการณ์ การได้ไปเจอเรื่องราวต่างๆมามากมาย มันทำให้ประสบการณ์ที่มีแตกต่างกันออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนที่เกิดก่อน เกิดหลังอย่างเงี้ยจะต้องแบบ อ่อนด้อยกว่า อันนี้ไม่ใช่ เพื่อนๆก็มีการที่ศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่ถ้าอยากจะรู้อะไร ฉันก็จะรู้ เพื่อนเนี่ยเป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่ควรค่า เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี มีเกียรติ มีทั้งเสน่ห์ มีทั้งเกียรติ เฉลียวฉลาด ที่สำคัญเพื่อนๆเป็นคนที่จิตใจดีมาก มันไม่ได้แต่เฉพาะกับคนนี้ที่เพื่อนๆทำดีให้ เพื่อนๆทำดีกับคนรอบข้างมาโดยตลอด จนแบบ อ้าว อีกแล้วเหรอ เจ็บอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เอาไม่ชัดเจนอีกแล้วเหรอ เผลอๆก็เพิ่งไปรู้ความจริงของเขาว่าเขาเคยมีใคร เขามีใครอยู่หรือ เขาคนนั้นก็เข้ามา คือทนไม่ได้กับความที่จะต้องเจ้าชู้ของเขาอะ ฉันทน ฉันไม่ เมื่อก่อนฉันเคยอดทน แต่ต่อจากเนี้ย ฉันไม่ทน ฉันทนไม่ได้ ถ้าจะมาก็คือ เจรจาพูดคุยก็คือต้องเป็นความ เนี่ย ตาชั่ง ตรงไปตรงมา อย่ามีลับลมคมใน ต้อง ให้ความเป็นธรรม ให้เกียรติ ไม่ใช่จะมา ไม่รักษาเกียรติ ไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา รักแค่ไหนถ้าไม่ให้เกียรติกันก็ไม่ไหวอะ เพื่อนๆเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากเลยนะ เพื่อนๆก็มีเสน่ห์ แต่ความมีเสน่ห์ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นคน คือถ้ารักแล้วก็รักเดียวใจเดียวอย่างนั้นแหละ ความรักเดียวใจเดียว ความบูชาความคลั่งรักของเพื่อนๆเนี่ย เป็นเครื่องการันตี ความคู่ควรในรักแท้ของเพื่อนๆ ที่รักแท้กำลังจะมาถึง หรือรักแท้กำลังเดินทางอยู่ นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มั่นอกมั่นใจ มั่นอกมั่นใจ มั่นหน้ามั่นอกไปเลย ในการประกอบคุณงามความดีในทุกสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตเนี่ยค่ะ มันไม่ได้สูญเปล่า มันไม่ได้เสียเปล่า พระพุทธเจ้าบอกว่าใครทำไงก็ได้งั้น ทำดีก็ดี ทำไม่ดีก็ไม่ดี มันเป็นหลักสัจธรรมหลักธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น เราทำแกงจืดเราจะได้กินแกงเขียวหวานมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ฉะนั้นแล้วขอให้เพื่อนๆเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจในการประกอบคุณงามความดีต่อไปนะคะ ซื่อสัตย์สุจริตต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา มีอยู่ในชีวิตในทุกๆอย่างที่เราเส้นทางของเรานะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองเนี่ย เหมือนท่านพุทธทาสพูดว่าถ้าวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้เนอะ สวัสดีค่ะ